รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ของนายโสภณ เจ้าอุ่มฤทธิ์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพันดอน โรงเรียนบ้านพันดอน ตั้งอยู่ที่บ้านพันดอน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี มีเขตบริการ สาม หมู่ คือ บ้านพันดอน หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง และหมู่ที่ ยี่สิบ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านพันดอน เป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน บริหารยึดหลักการมีส่วนร่วม ผู้เรียนมีคุณภาพ ส่งเสริมสุขภาพอนามัย ใช้ชีวิตโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน จัดกระบวนการเรียนการสอนให้นักเรียนรู้จักแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม เป็นพลเมืองดี และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ พัฒนาแหล่งเรียนรู้และประสานความร่วมมือกับชุมชน นำความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน เป้าหมายของโรงเรียน นักเรียนมีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีขึ้น นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเอง สังคม เป็นพลเมืองดี นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนรู้ เพื่อแสวงหาความรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพ โรงเรียนมีระบบบริหารจัดการ และมีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ คำขวัญของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม สีประจำโรงเรียน ชมพู ขาว จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทั้งหมด แปด คน ข้าราชการครู สี่ คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูจ้างรายเดือน หนึ่ง คน และธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คน ระดับอนุบาล สิบหก คน ระดับประถมศึกษา หกสิบสอง คน ตอนที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐาน บริหารจัดการให้มีระบบประกันคุณภาพ ทั้งประกันภายในและภายนอก และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนา มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ การสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากร ในสถานศึกษา มีการประชุมครู ประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อวางแผนการจัดทำแผนปฏิบัติราชการและแผนกลยุทธ์ เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชน เช่น งานศพและงานบุญประเพณีต่างๆ ด้านบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งหลักสูตรก่อนประถมศึกษาและหลักสูตรประถมศึกษา มีการปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน จัดให้มีการบริหารกระบวนการเรียนรู้ การจัดระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน การบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อปลูกฝังด้านระเบียบวินัย จัดกิจกรรมเข้าค่ายอบรมคุณธรรม จริยธรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องยาเสพติดจากวิทยากรครูแด ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ การบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ การบริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความสวยงาม บรรยากาศร่มรื่น น่าเรียน ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบให้มั่นคงแข็งแรงสวยงาม จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดหาทุนการศึกษา เสื้อผ้า และอุปกรณ์การเรียน ด้านนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง นโยบาย เก้า จุดเน้นก้าวสู่ความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดเน้นที่ สอง การจัดการศึกษาปฐมวัย จุดเน้นที่ สาม การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เพิ่มผลสัมฤทธิ์ จุดเน้นที่ สี่ หก มิติคุณภาพสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่ ห้า ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ หก โรงเรียนคุณภาพของชุมชน จุดเน้นที่ เจ็ด ระบบประกันคุณภาพการศึกษา จุดเน้นที่ แปด เขตสุจริต โรงเรียนสุจริต จุดเน้นที่ เก้า การพัฒนาครูสู่ความเป็นมืออาชีพ ตอนที่สอง การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ ปฏิบัติตามคำสั่งและนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีการพัฒนาตนเองและพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ พัฒนางานสอนโดยยึดหลักแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ มีทักษะการงานที่สามารถเป็นต้นแบบได้ ผลงานที่โรงเรียนได้รับ ห้องสมุดโรงเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา หนึ่ง จัดทำโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลอาหารกลางวันที่ดีในโรงเรียนงบ สี่หมื่นห้าพัน บาท สอง ระดมจัดหาทุนการศึกษา วัสดุอุปกรณ์ส่งเสริมการศึกษาและอุปกรณ์กีฬา